กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับเพราะว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เรามาดูเกมแนวกีฬากันบ้างครับไม่ได้ทำนานมากเลยนะฮะชื่อเกม Eagle Fantasy Golf นะครับจากชื่อเกมก็คงรู้อยู่แล้วว่าเป็นแนวตีกอล์ฟนั่นเองซึ่งจริงๆเกมนี้เนี่ยมาได้ประมาณสักพักแล้วล่ะนะแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะรีวิวเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะฮะด้วยถือโอกาสนี้ก็เลยมารีวิวเกมประเภทกีฬากันบ้างครับไม่ได้รีวิวนานแล้วก็ติดอันดับหนึ่งในสิบเกมมาใหม่ฟรีด้วยในสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์นี้ก็ยังคงติดหนึ่งในห้าสิบอยู่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ เริ่มเกมจะเห็นว่าวาดภาพเห็นไหมสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะฮะน่ารักน่าชังนะฮะแล้วก็นี่ฮะมีให้ล็อกอินด้วย Google Plus Facebook แล้วก็ข่าวสารของเขานะครับ อ่า อันนี้กดได้เลยนะครับยอมรับข้อตกลงด้วยนะฮะผมยังไม่ได้ล็อกอินนะขี้เกียจล็อกอินนะครับ มีให้เลือกครับผู้ชายผู้หญิงเอาไงดี อยากจะดูผู้ชายเราเบื่อเบื่อกันแล้วเอาไปดูผู้หญิงบ้างดีกว่า <laughs> เอาละ Shorty ไม่รู้ว่าตั้งได้ไหมนะฮะเพราะว่าเคยตั้งไปแล้ว อ้าวตั้งได้เฉยเลยนะฮะตั้งชื่อซ้ำกับ ไอ ดี เดิมได้ครับ มาหนึ่งเขาก็สอนไปเล่นนะครับซึ่งเกมนี้ระบบ การตีกอล์ฟเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่ากติกาก็ยังคงคล้ายๆกับอของจริงอยู่นะฮะก็มีตีเบอร์ดี้อีเกิลโฮอินวันนะน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับก็ด่านนี้เนี่ยจะพาสี่หมายความว่าไงก็หมายความว่า ถ้าจะได้พาเนี่ยก็คือตีให้ลงหลุมภายในสี่ครั้งนะครับซึ่งเป็นพาก็คือจะเสมอตัวจะไม่ได้แต้มนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตีได้สามครั้งอ่าก็จะได้เบอร์ดี้นะครับตีได้สองครั้งก็จะอีเกิล นะฮะตีครั้งเดียวเข้าโฮอินวันนั่นเองนะครับโอ้โหตั้งสามร้อยสี่สิบแปดยาร์ดนะฮะก็ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันไปเล่นกันเลย มาแล้วครับ นี่เล่นใน BlueStacks ได้นะฮะก็จะพบว่ากระตุกเล็กน้อยนะครับ นี่ ไป ดนตรีก็ออกแนวแฟนตาซีผมชอบนะฮะ เอาละวิธีการเล่นครับก็กดที่นี่ครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งอ่าคือกดเพื่อให้ไปสุดหลอดนะครับก็แล้วแต่เราจะให้สุดหลอดหรือเปล่านะครับแล้วก็กดให้ตรงกับเกจสีขาว ระหว่างที่ลูกลอยอยู่บนฟ้าเราสามารถที่จะ swipe เพื่อให้ลูก curve หรือว่าอะไรได้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะนี่คือยังอยู่ในแฟร์เวย์นะฮะ แล้วดูลมด้วยนะมีลมด้วยนะครับแหมอย่างกับปังย่านะฮะขอพาดพิงนิดนึงนะครับอันนี้มีเลื่อนมุมมองได้ด้วยนะครับอยากจะดูสูงต่ำอะไรอย่างนี้ โอเคนะฮะ จริงๆก็จะเลือกมงเลือกไม้เลือกอะไรได้หมดเลยนะ แต่ว่ารอบนี้เรา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเกรดดีๆครับ เอ้ย ตีไกลไป อ่ะเดี๋ยวผม sweep ลงแล้วกันให้ลูกมัน spin หลังนะฮะ เอากด sweep เออสี่ครั้งนะฮะ ให้ spin หลังก็คือจะไม่เด้งไปไกลเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นทางที่ลาดเอียงครับก็เลยค่อนข้างที่จะ ไกลจากหลุมมาเยอะเหมือนกันนะครับ มีโอกาสลุ้นจะได้เบอร์ดี้ ถ้าเราพัตต์ลงนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าการพัตต์นะครับ อ่าอันนี้เขาก็สอนนะฮะว่าเอ่อพื้นเนี่ย มันเอียงมันอะไรมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าเอียงเท่าไหร่นะฮะ ก็ไม่น่าเอียงเท่าไหร่นะไม่เอียงเลยดีกว่านะครับตรงเพราะนั้นก็พยายามเล็งให้ลูกไปตรงๆครับนี่ตรงยัง กลัวมันออกข้างๆฮะ น่าตรงแล้วมั้งนะครับก็ตีตามเกณฑ์ได้เลยครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่ลาดเอียง โอเค ลงไหมพัดยาวครับพัดยาวลงไหมลงไหมลงนี่ครับแหม พัดยาวมากนะฮะนี่นะก็ได้แต้มพิเศษด้วยนะครับ ได้แต้มมาตั้ง สี่พัน เนี่ยเป็นไง คราวนี้เราได้เบอร์ดี้นะครับนี่ คะแนนก็จะติดลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ได้ของรางวัลเยอะแยะมากมาย อ่าได้เสื้อผ้ามาอ่าเกมนี้มีเรื่องของการใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับ อ่านี่ก็จบแล้วนะครับด่านหนึ่งนะครับก็จะทำอะไรต่อนะก็จะไปเปลี่ยนอุปกรณ์ก็ได้นะครับหรือว่าลอตโต้ลอตโต้นี่คือกาชาปองนั่นแหละนะครับหรือว่าเลือกด่านอีกครั้ง นะครับหรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้ว่าจะไปที่หลุมต่อไปเลยหรือจะเล่นหลุมเดิมนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะค่อนข้างที่จะ อ่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้วุ่นวายเท่าไหร่นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยกดปุ๊บก็จะมีของให้เลือกนะฮะพยายามดูค่าพลังครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดี อ่าเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามี stat อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันด้วยกัน เอ่อแต่ว่ามันไม่บอกครับว่าแต่ละอันคืออะไรบ้างนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะก็ดูจากรูปก็อันนี้น่าจะ spin เนาะอันนี้น่าจะความแม่นอะไรนี้น่าจะ ไม่รู้อ่ะไม่เดาไม่เดาอ่ะย้อนกลับ เดี๋ยวจะให้มันบอกเราก่อนไงให้มันสอนเราก่อนว่ามันคืออะไรนะฮะไม่อยากมาเดานะครับ ส่วนในนี้เป็น interface ของเรานะฮะก็เมนูไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับต่อมานี้เขาให้ไปที่ item นะฮะ ก็ item ของเราก็จะมีเรื่องของการช้อปปิ้งด้วยนะครับแล้วก็ locker room fusion นะฮะ locker room อันนี้คือเป็นเสื้อผ้าของเรานะครับเข้ามาเปลี่ยนที่นี่ได้แล้วก็มี fusion นะครับก็คือเอาของมาผสมกันนั่นเองนะครับแล้วก็มี inventory คือดูของเฉยๆนะครับแล้วก็มีอวตารด้วย มาเข้าไปดูที่ fusion กันก่อน อ่าตีบวกนั่นแหละนะครับก็คือเลือก อุปกรณ์ที่เราต้องการตีแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราคิดว่าไม่ใช้แล้วนะครับเห็นไหมก็เลเวลจะขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ power นะฮะอันนี้คือ power นะกำลังนั่นเองขึ้นมาที่เจ็ดสิบสามนะฮะ ก็น่าจะตีไปได้ไกลกว่าเดิมเยอะนะครับกำลังเราเยอะขึ้นตั้งเยอะนะ อ่านี่เขาก็แนะนำการเล่นนะฮะ อ่า ไป อันนี้ก็สังเกตนะครับ เวลาตีกอล์ฟเนี่ยยังมีหลายประเภทนะครับ อันแรกก็คือเป็น ranking บอกใครตีเจ๋งที่สุดนะฮะ มี single play เล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็มี match เล่นกับคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ spin quest อันนี้เป็นเหมือนภารกิจท้าทาย นะครับ ก็ spin quest เนี่ยก็จะดีเพราะมันจะแถมของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันไปเล่นซิงเกิลกันก่อน ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยนะฮะ มีหลายด่านมากเห็นดูดิ จะมีปัญญา hole in one กับเขาไหมเนี่ยสงสัยต้องกำลังเยอะๆ มาครับ รอบนี้มี โอ บี ด้วยนะฮะ โอ บี คือตีออกนอกขอบหรือว่าตกน้ำนะครับ out of bound นั่นเองนะฮะ พาสามนะครับ มีโอกาส hole in one ได้นะ เพราะว่าหูหลุมไม่ได้ไกลมาก ลมสองเมตรนะครับ ต้องกะเผื่อ เหมือนเล่นปังย่าครับ เออ ต้องกะเผื่อหน่อยนึง อืม เดี๋ยวผมตี spin หลังดีกว่า ไป โอเค ตรงแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะ spin หลัง เออเฮ้ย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  hole in one ไปไปไหนวะนะ <laughs> ไกลเกินไปครับแน่ ถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ก็ชิปจะชิปให้ลงก็ยากหน่อยนะฮะ อันนี้คือเราสามารถเลื่อนไม้ได้เองนะครับ คือจะพัตต์ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดคนนะฮะ ตอนผมเล่นปังย่านะ ถ้าอย่างเงี้ยผมพัตต์เลยนะฮะ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าความลาดเอียงของพื้นเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะฮะ เยอะ ไอไอไอที่ลิกกิ้งไปทางขวาก็หมายความว่ามันเวลาเราตีอ่ะลูกมันจะเฉออกไปทางขวาไง สังเกตว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพัตต์ไม่เอาพัตต์ดีกว่า ก็เอาชิปลงแหละ ไม่รู้จะลงหรือเปล่าฮะ ลมสองเมตรนะฮะ ก็ใกล้ๆคงไม่ไม่ไม่มีผลมากมั้ง อ่ะ เอาเลย โอ้โห เบาไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว โอ้ยไม่ลง ไอ้ไม่ให้ ไม่ตรง อืม ก็ได้แค่พาครับแหม เพราะว่าตีครั้งแรกแรงไปหน่อยฮะ อ่า อันนี้ก็ลาดเอียงขวานิดนึงนะฮะ ถ้ามันใกล้มากเนี่ย มันจะมีเส้นบอก เพราะนั้นตีไม่ยากนะครับ แต่ถ้าไกลก็ต้องใช้ อ่า ดูพื้นดีๆครับ ดูพื้นดีๆ เกมนี้ผมเคยพัตต์ได้สูงสุดน่าจะ สี่สิบห้าสิบ เมตรอะ ก็คือพัตต์ไกลมากนะครับ จำไม่ได้นะ เล่นตั้งแต่มันมาแล้วล่ะ ได้แค่พาครับแม่ อ่ะโอเค เขาบอกให้ไป New Hole นะครับ ไป อ่า แมปใหม่เลยนะครับ ไป อันนี้พาห้าครับ ตีห้าครั้ง ต้องดูแผนที่ด้วยนะ อ่ะนี่นี่นี่มีถ้าตีขึ้นข้างบนนี่ก็น่าจะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวตีข้างบนนี่ โอ้โห มีโอกาส โอ บี สูงมาก คือต้องไม้แรงกว่านี้ ลมส่งไหมอ่ะลมไม่ส่งนะฮะ คือตีมาตกตรงนี้ไง แล้วมันก็จะกิ้งลงมา โอ บี แน่นอนนะฮะ เพราะนั้นไม้ผมไม่ถึงนะฮะ เพราะนั้นก็ตีมาทางธรรมดาปกติดีกว่านะครับ ลมสวนสองเมตรนิดนึงนิดนึงฮะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ไป ตีเฉียงนิดนึงครับ สปินหน้าไป ไป โอเค ลงรูพอดี สปินหน้านะครับ สังเกตว่าจะเด้งไกล คือมันไม่ได้เรียกสปินหรอก มันก็แค่แบบ ทำให้ลูกเด้งไปไกลมากน้อยแค่ไหน ลมเฉียงสองเมตรไม่มีปัญหาครับ พื้นเอียงนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร โอ้โห แต่ว่าลมลมโอ้โห ไกลกว่าที่คาดการไว้เยอะครับ โอ้โห กรีนมะเนี่ย ไม่ลงไม่ลงกรีนแน่เลย เศร้าเลยนะฮะ คือตกหญ้าหญ้าหนาใช่ไหมเออเรียกว่าอะไรวะ ลูกหรือเล้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็จะพื้นเอียงเยอะครับ ต้องตีมาทางขวานะ มันเอียงซ้ายไงต้องตีไปขวานะครับทำตามที่มันแนะนำมาโอเคละ แล้วก็ ไป ลมส่งสองเมตรครับ ต้องอาจจะต้องตีเบากว่านี้ เฮ้ย สปินหน่อยสปินหน่อย เออ เฮ้ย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 ตรงเหมือนกันนะเนี่ย ตรงไปไหนล่ะแม่แต่ก็โอเคครับเพราะว่าตีขึ้นขึ้นขึ้นกรีนได้ แล้วก็ไม่ห่างจากเอ่อหลุมเท่าไหร่ด้วย อ่ายี่สิบสามหลานะฮะ ก็ตีตรงไปเนี่ยเอียงขวา แต่พอ มันเอียงขวานิดนึงแล้วก็เอียงซ้ายเลยนะครับ ก็ถ้าตีไปตรงๆเนี่ย ก็ถ้าแรงหน่อยก็มีโอกาสลง แต่ว่า ก็จะกระโดดข้ามหลุมนะฮะเพราะนั้นอาจจะต้องเอียงซ้ายนิดนึง เพราะหลุมตรงนี้มันลงเอ็นหมดเลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสัญชาตญาณอย่างเดียว ลงไหม ลงไหม เอ้ย นิดเดียวเองครับแม่ พาอีกแล้วสินะ โอ้ไม่เบอร์ดี้เลย อ่ะ อย่าตีแรงนะครับ ตีแรงก็กระดอนไปคราวนี้เบอร์ดี้เลยนะ เอ้ยไม่ให้โบกี้นะโบกี้นะครับ เบอร์ดี้นะมันลบหนึ่งไงโบกี้นี่บวกหนึ่ง โอเค ได้ของอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหน่อย ก็ตั้งแต่ตรงนี้ไปมันก็จะให้เราเล่นเองแหละ นะครับ เดี๋ยวนะ เรามีของอะไรบ้างนะ กดดูเอาก็ได้ครับ นี่ เห็นไหม แล้วก็รูปลักษณ์จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ อุปกรณ์ status อย่างเดียวนะ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อโอเคนะครับ ก็จะสอนจบแล้ว อ้าว ยังไม่จบนะ มันให้ไปเปิดกาจะปองนะฮะลอตโต้ครับ เปิดเลย เผื่อจะได้ของ rare มาใส่กับเขาบ้าง ก็จะมีหลายแพ็กเกจนะครับ ที่เขาให้เปิดเลยคือ normal ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ใช้เพชรตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยแม่ ได้อะไรเอ่ย อ่าได้เสื้อมานะครับแต่กำลังแค่สิบเองก็คือเป็นเซตนี้นะฮะถ้าได้ครบทั้งเซตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็สวยงามไปอีกแบบ แต่ว่าเสื้อจะกากกว่า status ที่เรามีนะฮะโอเคก็จบแล้ว เรื่องของการสอนนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดเพิ่มเติมกันเล็กน้อยนะฮะ อันแรกที่ผมบอกนะครับ Play Golf นะครับไอที่น่าสนใจคือ Spin Quest ใช่ไหมเออก็ทำตาม quest ที่กำหนดนะครับจะแจกของเยอะแยะมากมาย นะฮะก็มาถึงกับผมเล่นอันนี้ก่อนเลยนะไอ้นี่นะอันนี้ก็จะให้สอนอีกครั้งไหมไม่เอา เล่นไปแล้วนะครับ อ่าก็ Spin Quest เนี่ยจะมีเหมือนกับเป็น อ่า trophy อยู่นะฮะก็คือเป็นถ้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราตีได้คะแนน สองพันแปดร้อย ก็จะได้สามถ้วยนะครับก็จะได้รางวัล นะก็เอาง่ายๆคือถ้าอยากได้เกิน คือถ้าเราทำเบอร์ดี้ได้อะเราจะได้แต้ม สี่พัน แน่นอนขึ้นไปนะครับก็ทำเบอร์ดี้ให้ได้ก็แล้วกันก็จะได้สามอ่ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่าเนี่ยก็จะมีภารกิจให้ทำค่อนข้างเยอะครับเยอะมาก เยอะอะเยอะมากเลยดูดิ ร้อยด่านอะนะเล่นกันไม่เบื่อเลยอะ ตีกันเป็นวันหนึ่งไม่รู้กี่หลุมนะฮะ อ่าก็ item อันนี้ก็เราก็เล่ารายละเอียดไปหมดแล้วไอ้ไหนลองดู shop หน่อยสิ ก็มีขายแต่พวก energy item นะฮะ อ่าใช่ stamina นะครับอ๋อแล้วก็มีช่องเพิ่มช่องเก็บอุปกรณ์ด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็พอดีผมกด อีกอันนึงเป็นคำสั่งเติมเงินนะเขาบอกว่าให้ sync กับ Google หรือว่า Facebook ก่อนอ่าคือต้อง login อ่ะถ้าไม่ login จะไม่ได้การซื้อ นะครับคือจะไม่อนุญาตให้ซื้อนั่นเอง อ่าอีกอันนึงที่น่าสนใจอวตาร ก็คือเปลี่ยนทรงผมกับรูปลักษณ์ได้ครับ เนี่ยคือมันไม่มีให้แต่งข้างนอกนะต้องมาแต่งข้างในแหมแต่งเป็นผู้ชายก็ได้ อ่าแล้วก็มีเปลี่ยนอันนี้คือไปเปลี่ยน สีของตานะครับเอารูปแบบตา คือเปลี่ยนตัวละครเรานั่นแหละแต่ว่าเอ่อเปลี่ยนนู่นนั่นนี่นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อวตารนะครับอ่าลอตโต้ก็ อีกทีนึงนะฮะเมื่อกี้มันให้เปิดเอ่อ normal ใช่ไหมอ่าเป็น normal จริงๆนะครับก็จะมีสองแพ็กเกจคือ starter box นะฮะ ใช้อ่าสามร้อย ซี พี นะครับคือเงินแคนนะครับสามร้อย ซี พี เพื่อที่จะเปิดสามใบนะครับ ก็จะได้ตัวละครดีๆทั้งนั้นนะฮะ ฮะแล้วก็เปิดได้แค่สิบสองครั้งเท่านั้นเหรอ อ๋อไม่ใช่มันมีบอกครับว่ามีอะไรอยู่ในเซตนี้บ้างนะครับ เห็นไม้เทพแล้วแบบ อยากได้อะ ส่วนในนี้ก็เป็นพรีเมียมนะครับ หนึ่งครั้งต่อสามร้อย ซี พี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีตังค์หรือเติมเงินเนี่ยมาเปิดแพ็กเกจ starter ก่อนนะครับ เพราะว่ามันสามร้อย ซี พี ได้ทั้งสามใบเนี่ยแต่ถ้าเป็นพรีเมียมมันจะได้ใบเดียวไงเออ แล้วก็มี T trade นะฮะ คืออะไรเอ่ยอ่ามันก็คือจะเอาพวกตะปูเนี่ยมาแลก นะ เอาพวกตะปูเนี่ยมาแลกตะปูได้จากไหนก็ได้จากไอ้ quest ไอ้นั่นน่ะ เอ่อ quest ไอ อันเนี้ย spin quest อะก็จะได้ตะปูด้วยนะครับ แต่ว่าแมตช์ผมไม่เคยลองนะ ไปตีคนอื่นเนี่ย นะ ก็ไม่เคยลองเหมือนกันว่าว่ามันจะได้อะไรนะครับ อ่าในนี้ท่านผู้ชมก็ลองมาเล่นแบบแมตช์ดูนะฮะ มันก็จะมีแบบเป็นทัวร์นาเมนต์ของ เป็น ranking อ่ะ อย่างผมเนี่ย ก็ยังไม่มี rank อะไรใช่ไหมเออ ก็ถ้าจะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เนี่ย ก็ดูนะครับ เพื่อ คือไปตีตามทัวร์นาเมนต์เนี่ย เราจะได้เอ่อยศมากขึ้นนะครับพอได้ยศมากขึ้นเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลเป็นของตอบแทน เออ ลองมาตีดูนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไอไอตะปูหรือเปล่า แต่ตะปูเนี่ย เอ่อ spin quest ได้นะครับดังนั้นเนี่ยไอ T trade เนี่ยก็คือเอาตะปูมาแลกนะฮะแลกได้ทั้งอุปกรณ์ อ่าได้ได้ทั้งพวกของที่สำหรับไว้ใช้ในการทำ อี เอ็กซ์ พี นะครับ คือเป็นคือไอ้พวกเนี้ยเป็นวัตถุดิบที่ทำให้เวลาเราตีบวกอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์จะได้ อี เอ็กซ์ พี สูงมากนะครับแล้วก็มีอวตารด้วยนะฮะ อ่านั่นก็คือตะปูนั่นเองนะครับ อย่าลืมไปทำภารกิจเพื่อเอาตะปูมาแลกของนะครับ แล้วก็มีแบบทีมนะฮะ ไม่รู้ว่าต่างกับทัวร์นาเมนต์ยังไงนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ย อ้าว มีทีมเลยนะฮะ อันนี้เป็นกิลด์หรือเปล่าเนี่ย อืม อ๋อ มีคนจากไทยแลนด์ด้วย อายุยี่สิบสองเอง ผู้ชายผู้หญิงเอ่ย ใครนะฮะ อ๋อ ก็คือเป็นระบบกิลด์นั่นแหละนะครับ อ่า transfer เลยนะฮะ เหมือนกับว่ามัน มันจับยัดให้เราอยู่ในกิลด์อ่ะ โดยอัตโนมัติไง เออ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนกิลด์ได้นะครับ ซึ่งกิลด์ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนัก มีแต่ดูรายละเอียดของเพื่อนนะฮะ น่าจะผู้หญิงเนาะ ไม้อย่างเท่เลยนะครับ อ่า หัวหน้านะครับ หัวหน้ากิลด์ชื่อวาเลนเซียนะฮะ แสดงตัวมารับของรางวัลจากทางนาย Shorty ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้เขาจะเห็นคลิปนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ที่เหลือก็ปลีกย่อยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอของขวัญนะ แล้วก็จะมีเมนูอยู่ด้านบนอีกนะครับ เมนูโคตรเยอะเลยนะฮะ แต่ว่าเมนูเนี่ย คือบางอันมันก็เข้าได้จากที่อื่นเนี่ย อย่างเช่นอวตารอย่างเงี้ยเห็นไหมลอตโต้อย่างเงี้ย ทีมเงี้ย อ่า ก็ เห็นว่าเป็นเมนูเยอะๆไม่ต้องตกใจนะครับ ที่สำคัญจริงๆก็คงจะเป็นแค่เรื่องของ setting อ่า setting ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยน battle command ได้ด้วยนะฮะ ก็คือ อ๋อ comment ไม่ใช่ comment อ่า ไม่ใช่ command นะครับ comment นะฮะ ก็คือเวลาเพื่อน add มาจะเห็นคำนี้ อ่า แล้วก็ปรับเสียงได้นะครับ ที่สำคัญนอกเหนือจากนี้อีกอันเมื่อกี้เห็นแวบๆ invitation code ครับ คือการชวนเพื่อนนั่นเองนะ อ่า invitation code นะครับ ก็คือชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ ก็เอาโค้ดของเราเนี่ย โค้ดเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนใส่ ก็จะได้ invitation code นะครับ ก็ ก็นั่นแหละนะ invitation code นะครับ แต่ไม่ต้องใส่ให้ผมก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นไง แต่ถ้าเกิดหาคนที่ชวนไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ใส่ของผมมาก็ได้นะครับ จะจะได้ไอเทมทั้งสองฝ่าย อ่าต่อมาก็จะเป็นพวก passcode กับ serial code นะครับที่น่าสนใจนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวก serial code ไง ไม่ว่าท่านผู้ชมจะได้จาก กิจกรรมอะไรของเกมมาก็แล้วแต่นะครับ ก็มาใส่ที่นี่ได้ อ่าอันนี้คือ activation อันนี้ก็คือเป็นการ sync กับ Google Play หรือ Facebook ในกรณีที่ไม่ได้ sync มาตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ ก็โอเค จบไว้แค่นี้กับเกม Eagle นะฮะ ก็ รีวิวฉบับเบื้องต้นเอาไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังหาเกมที่เอ่อ เรียกว่าอะไรอะเกมกีฬาตีกอล์ฟนะครับ เกมนี้ก็โอเค น่าสนใจดี นะฮะทำกราฟงกราฟิกออกมาได้น่ารัก และที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของเสียงดนตรีของเกมนี้ทำได้ เรียกว่าทำได้ถูกจริตของผมก็แล้วกันนะฮะผมชอบแนวแฟนตาซีไงเออ ก็เลยชอบไพเราะมากนะครับ เวลาตีอยู่ก็เออฟังเพลงไปด้วยนะครับ เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอให้โชคดีครับ